กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอ๋บ้านสวนพระเครื่องที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโรวัดป่าอุดมสมพรแต่ว่าพระผงรุ่นนี้จะออกที่ วัดศรีโพนเมืองนะครับผมผู้อำนวยการจัดสร้างก็คือพระราชคุณาภรณ์ เป็น เจ้าคณะจังหวัด ฝ่ายธรรมยุตจังหวัดสกลนครนะครับผมในสมัยนั้นนะครับผมซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ฝั้นนะครับผมก็ได้ขออนุญาตเมตตาหลวงปู่ฝั้นในการจัดสร้าง วัตถุมงคลเหรียญรุ่นที่สิบสองนะครับผมพร้อมกับพระผงรุ่นนี้นะครับ เพื่อที่จะเป็นที่ระลึกนะครับผมผู้ที่ร่วมบุญสร้างพระอุโบสถวัดศรีโพนเมืองในขณะนั้นนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมได้ชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายกัน พระผงรุ่นนี้นะครับผมถือว่าเป็นพระผงอีกรุ่นหนึ่งของพระอาจารย์ฝั้นที่ราคาไม่สูงจนเกินไปฮะราคาเช่าหาจะอยู่ที่ หลักพันกลางๆถึงหมื่นต้นๆนะครับผมเพราะว่าเป็นพระผงรุ่นที่สร้างเป็นปริมาณมากพอสมควรนะครับผมแต่ว่าเนื้อหาในการจัดสร้างก็ ถือได้ว่า มวลสารแล้วก็ ผงพุทธคุณนี่นะครับผม บางองค์นี่มีเส้นเกศาแล้วก็มีผงว่านต่างๆนะครับผมเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมภาพรายละเอียดในส่วนขยายไปพร้อมๆกับผมเลยครับ มวลสารตลอดจนถึงผงพุทธคุณต่างๆนะครับผมในรุ่นนี้ถือว่ามีความพิถีพิถันเป็นอย่างมากนะครับแต่ว่าพระ ถูก จัดสร้างเป็นจำนวนมากนะครับผมเพื่อที่จะเป็นที่ระลึกให้กับผู้ที่ร่วมบุญในการสร้างอุโบสถวัดศรีโพนเมืองนะครับผมทำให้ ราคาเช่าหาเนี่ยไม่แพงมากนะครับผมเนื่องจากถึงแม้ความต้องการจะมีมากแต่ว่าปริมาณพระก็มีอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับผมบางคนก็บอกว่าจัดสร้างเป็นหลักพันกลางๆครับซึ่งจริงๆแล้วน่าจะ ปริมาณน่าจะเป็นหมื่นนะครับผมเพราะว่า พระ มีอยู่ พบเห็นโดยทั่วไปก็พอสมควรนะครับผมราคาเช่าหาก็เลยไม่แพงนะครับผมจะอยู่ประมาณหลักพันกลางๆนะครับผม ก็จะเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่ฝั้นในลักษณะ ผินข้างครึ่งองค์นะครับผมจะหันไปทางด้านซ้ายมือเราทางฝั่ง ขวามือของหลวงพ่อนะครับผมในซุ้ม ครอบแก้วนะครับผมกรอบด้านนอกนี้ก็จะเป็น ลายกระหนกนะครับ นี่ ตรงกลางเป็นหลวงปู่ฝั้นด้านล่างเขียนว่าพระอาจารย์ฝั้นอาจารย์ฝั้นอาจาโรนะครับ เนื้อหามวลสารก็จะมีผงว่านต่างๆนะครับผมบางองค์ปรากฏเป็นเส้นเกศานะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าองค์นี้จะ มี อ๋ออยู่ตรงนี้นะครับนี่ผมจะขยายภาพขออนุญาตขยายภาพ ให้เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับผมจะเห็นปลายของเส้นเกศาตรงนี้ฮะโผล่ออกมานิดนึงนะครับ นี่ฮะ แล้วก็มีเส้นดำๆเล็กๆอยู่ตรงนี้ฮะเส้นหนึ่งนะครับผม องค์ที่มีเส้นเกศาโผล่แบบชัดเจนนี้ก็จะมีราคา มากเป็นพิเศษนะครับผมอันนี้ ถือได้ว่า ไม่มีให้เห็นนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ถึงกับว่าอยู่ในจุดที่เด่นมาก เนื้อผง พุทธคุณมีทั้งที่เป็นสีขาว สีน้ำตาลแล้วก็สีดำนะครับผมเนี่ยจุดสีดำ กระจายตัวไปนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วสีโดยรวมนี่จะออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับผมเป็นส่วนใหญ่จะพบเห็นเป็นสีน้ำตาลเข้มบ้างเป็นบางองค์นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยายตรงนี้นิดนึงอ๋อนี่เป็นลายกระหนกที่แรกผมคิดว่าอ๋อเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับผม เนี่ยมีเส้นเกศาปรากฏตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ฮะ ก็ไม่ถึงกับ โดดเด่นมากนะครับผมแต่ว่าก็ มีให้เห็นนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น ยันพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับผม นะโมพุทธนะ ครับนะโมพุท ธะ นะครับนะ โม พุท ธายะนะครับ นี่ฮะ อีก สองแถวตรงนี้ก็จะเป็นโมลปริตนะครับผมหรือหัวใจยุงทอง อันนี้เป็นวาระในการจัดสร้างสร้างโบสถ์ วัดศรีโพนเมืองนะครับผมแล้วก็เป็นตัวย่อนะครับ รอคอพออันนี้ย่อมาจากพระราชคุณาภรณ์นะครับผมซึ่งเป็นผู้จัดสร้าง เป็นเจ้าคณะจังหวัดสกลนครฝ่ายธรรมยุตในสมัยนั้นนะครับผม พระผงรุ่นนี้สร้างในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้าครับผมสร้างพร้อมๆกับเหรียญรุ่นสิบสอง ของพระอาจารย์ฝั้นซึ่งเป็น ถือได้ว่าเป็นเหรียญในตำนานนะครับผมพบเห็นใน วงการเก็บสะสมพระนี่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมจะเป็นเหรียญรูปเสมาขนาดเล็กของพระอาจารย์ฝั้นนะครับผมแต่ว่ามูลค่าในการเก็บสะสมนี่เรียกได้ว่าเป็นเหรียญแพงแล้วก็หายากเหรียญหนึ่งนะครับผม ส่วนพระผงรุ่นนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆมีโอกาสเนี่ยผมก็อยากให้ เก็บไว้ พึ่งพาพุทธคุณเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าเป็นพระผงรุ่นหนึ่งของพระอาจารย์ฝั้นที่ราคายังสามารถจับต้องได้นะครับ มาดู ตัวตัดด้านข้างกันบ้างนะครับผมนะฮะ ด้านข้างค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผมแล้วก็เหลี่ยมมุมก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยหักบิดนะครับ บางองค์นี่มีรอยแตกรอยอะไรค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ส่วนองค์นี้ถือได้ว่า รอยแตกรอยบิ่นตรงมุมเนี่ยน้อยครับ เพื่อนๆพี่ๆเห็นไหมครับนี่ตรงนี้มี เส้นเกศาด้วยนะครับ ถือว่ามีอยู่หลายจุดนะครับผมอาจจะอยู่ในจุดที่ไม่โดดเด่นมากแต่ว่าก็ มีอยู่ในองค์พระค่อนข้างที่จะหลายจุดเหมือนกันครับสำหรับเส้นเกศาของหลวงปู่ฝั้นครับ ผงว่านค่อนข้างจะกระจายตัว พอสมควรนะครับ มีรอยผลิแยกบ้างนะครับผมแต่ว่าพระองค์นี้ไม่มีรอย บินที่มุมองค์พระเลยนะครับผมถือว่า เป็นพระที่อยู่ในฟอร์มที่สวยนะครับผม พิมพ์พระในรุ่นนี้ค่อนข้างที่จะตื้นนะครับผม บางองค์ที่กดพิมพ์ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นี่ก็จะพระลักษณะมี ความตื้นครับผมรูปแบบพิมพ์ อย่างองค์นี้ก็ถือว่าติดชัดนะครับผมแต่ว่า มองบางมุมนี่ก็ยังเห็นว่ามีความตื้นอยู่นะครับผมแต่ว่าลายกระหนกเนี่ยชัดเจนครับ จุดที่เห็น เส้นเกศานะครับผม มีฝังอยู่ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ นี่ฮะมีฝังอยู่ตรงนี้หนึ่งจุด มีปลายโผล่ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ โชคดีมากๆเลยครับที่ ได้ องค์ที่มีเส้นเกศาโผล่นะครับผมนี่ฮะ บางองค์อาจจะไม่มีเส้นเกศาโผล่ออกมาให้เห็นแบบนี้นะครับผมแต่ก็เชื่อว่าใน ตัวองค์พระนี่ก็น่าที่จะมีฝังอยู่ด้านในนะครับผมเพราะว่าการผสมมวลสารเป็นลักษณะคลุกเคล้าผสมกันนะครับแล้วก็ค่อยนำมากด เป็นพิมพ์พระนะครับผม เป็นพระผงอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมถือได้ว่ามีประสบการณ์ แทบจะเรียกได้ว่าครอบจักรวาลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเมตตามหานิยมนะครับผมแคล้วคลาดนะครับผมหรือแม้กระทั่ง ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ศรัทธาที่เป็นทหารตำรวจนะครับผมก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่อง ปืนผาหน้าไม้ยิงไม่แตกมาแล้วนะครับผม วัตถุมงคลของหลวงปู่ฝั้นนี่ถือได้ว่าเป็นวัตถุมงคลของอีกพ่อแม่ครูบาอาจารย์หนึ่งนะครับผมซึ่งมีพุทธคุณครอบจักรวาล เพราะว่าวาระจิตของพระอาจารย์ฝั้นเนี่ยถ้าเรา สืบค้น จากประวัตินะครับผมปฏิปทาของท่านเป็นแล้วก็เรื่องราวต่างๆนะครับผมที่ลูกศิษย์ลูกหาได้นำมาเล่าสืบต่อกันนะครับผมจะเห็นได้ว่าเป็นพระอริยสงฆ์ นอกเหนือจาก จะมีศีลยาจาริวัตรที่บริสุทธิ์งดงามแล้วนะครับผมในเรื่องกฤษฎาภินิหารต่างๆนี่ฮะท่านก็ มีความโดดเด่น ค่อนข้างที่จะ มากนะครับผมถ้าเทียบกับองค์อื่นๆที่อยู่ในสายเดียวกันนะครับผม สำหรับในเทปนี้นะครับผมก็จะขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติ ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากๆครับ